อัปเดตรถเข้ามาอีกหนึ่งคันค่ะ ขายดีมาก ๆ เลยนะคะ แทบไม่ได้ถ่ายวิดีโอกันเลยสำหรับรุ่นนี้ MG ห้า หนึ่งจุดห้า D ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ คันนี้นะคะได้เป็นตัวรองท็อปหรือว่าตัวดีนะ แต่ว่าโบมองว่ารูปลักษณ์รูปโฉมล้อแม็กคือจะได้แบบตัวท็อปแล้วนะคะ แล้วคันนี้ได้สีขาวปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยนะ ข้างในเบาะนะคะก็ได้เป็นเบาะหนังเรียบร้อยแล้วค่ะ มีกล้องถอยให้ค่ะก็แค่ในส่วนของตัวพวกซันรูฟนะคะ แล้วก็ไม่มีในส่วนของของตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ นะ แต่ว่ามีกล้องถอยให้เรียบร้อยแล้วค่ะ เบาะเป็นคุมโทนเดียวกันกับตัวท็อปเลยทุกคนค่ะดำแดงแบบนี้เลยแล้วก็ได้เบาะหนังแบบนี้เลยนะน็อตบริเวณข้างประตูก็ให้ดูแบบนี้เลยค่ะ คันนี้นะคะเป็นตัวเครื่องยนต์ พันห้าร้อย ซีซี ทุกคนไม่ต้องตกใจนะ มีฝุ่นบ้างมีอะไรบ้าง อันนี้คือรถสภาพซื้อเข้าอยากให้เห็นจริงๆว่าเวลารถซื้อเข้ามาเนี่ยเราซื้อมาในสภาพแบบไหนนะคะ เพราะฉะนั้นคนจะได้สบายใจเนาะเวลารับรถไปค่ะ คันนี้พอเป็นตัวดี แต่ฝาท้ายเวลาเปิดก็ไม่ได้หนักด้วยนะคะ ทุกคนแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยก็ มีที่เก็บสัมภาระนะคะ ให้เยอะแบบนี้เลยนะ แล้วก็ได้สีขาวด้วยนะคะ มาพร้อมกับตัวที่เติมลมยางนะคะ แบบฉุกเฉินนะ เดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยมียางอะไหล่กันแล้วเนาะเพราะว่าบางทีเนี่ยแบกยางอะไหล่มาใส่นะ อย่างผู้หญิงแบบเราๆนะ ใช้ที่เติมลมยางง่ายกว่านะคะ ทุกคนอ่ะให้ดูภายในอีกทีหนึ่งนะคะ จะได้แบบนี้เลยนะอ่าแล้วแต่ว่าเวลารับรถไปเนี่ยลูกค้าจะได้รถที่มีมีเขาเรียกว่ามีความสะอาดแบบกิ้งเลยนะ แต่อันนี้ให้ดูรถสภาพซื้อเข้านะคะ ช่วงนี้เนี่ยจะเห็นโบถ่ายรถเข้าใหม่ค่อนข้างเยอะ เพราะว่ารถเข้าใหม่ที่เต็นท์เยอะมากนะทุกคนนะสำหรับใครอยากได้คันนี้นะคะ งบผ่อนนะคะ ขออยู่ที่ใครอยากได้งบผ่อนอยู่ที่หกถึงเจ็ดพันคันนี้จบเลย โดยงบออกรถแค่ศูนย์บาทเท่านั้นนะคะย้ำว่างบออกรถศูนย์บาท งบผ่อนหกถึงเจ็ดพันได้รถแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยใครที่สนใจช่วงนี้นะคะ เงินออกรถไม่ต้องใช้พนักงานบริษัทของเงินเดือนที่ หมื่นสี่พัน บาทขึ้นไปหรือว่า หมื่นห้าพัน นะคะ ซื้อคนเดียวจบไม่ต้องค้ำไม่ต้องร่วมเลยนะสำหรับเจ้าตัว หนึ่งจุดห้า D คันนี้สวยนะ เอาจริงๆเพราะคันนี้ป้ายแดงก็ได้จ่ายประมาณ หกแสนนะคะ วันนี้มามือ สอง ราคา สามแสนกว่าบาทงบผ่อน หกเจ็ดพัน คันนี้คือจบเลยนะคะ ใครสนใจคันนี้นะ MG ห้า หนึ่งจุดห้า D นะสามารถทักมาตาม contact ด้านล่างนี้ได้ อยากวิดีโอคอลอยากขอดูรูปเพิ่มเติม เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ใครสนใจคันนี้นะทักมาตาม contact ด้านล่างนี้ได้เลย แอบกระซิบว่ารุ่นนี้นะ มาปุ๊บออกปั๊บแทบไม่อยู่ติดเต็นท์เลยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณและสวัสดีค่ะ